بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون وقد قال الله في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه صدق الله العظيم وقال صلى الله عليه وسلم من رد عرض أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ผมขอใช้โอกาสนี้ในการตักเตือนทุกท่าน และตักเตือนตัวผมเองด้วย ให้มีความยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงนั้นจะนำพาเราไปสู่ชัยชนะ และรางวัลที่อัลลอฮฺนั้นได้ทรงตรัสเตรียมไว้ให้เราในวันกิยามะฮ์ หากเราไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เราจะมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติ ศาสนกิจที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งใช้ให้เราทำ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ถ้าเราลองมองในดูณปัจจุบันนี้ ในสังคมของเรานั้น มีคุณลักษณะหนึ่ง ที่ทำกันอย่างแพร่หลาย โดยไม่คิดว่าสิ่งนั้นเนี่ย อิสลามนั้นได้บอกว่าเป็นบาปใหญ่ ทำกันจนเคยชิน แม้กระทั่ง ในทุกๆภาคส่วน คุณลักษณะนี้เป็นคุณลักษณะที่ทำให้เรานั้น ขาด ความนักคิดแล้วก็ขาด การปฏิสัมพันธ์ระหว่าง กลุ่มชนของเรา กิจกรรมนี้หรือคุณลักษณะนี้ ทำให้เรานั้น เข้าหน้ากับ บุคคล ที่อยู่ร่วมกับเราไม่ได้ ทำให้เราขาดความสัมพันธ์ขาดการติดต่อ คุณลักษณะนี้ เป็นคุณลักษณะที่ทำให้เรานั้น ลดเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้อื่น สิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับพี่น้องก็คือว่าคุณลักษณะที่เรากำลังจะพูดในวันนี้ก็คือว่า เป็นการที่เรานั้นพูดลับหลังผู้อื่น หรือที่เราเรียกกันง่ายคือการนินทานั่นเอง การนินทาในอิสลามนั้น ฮุกกลมของมันนั้นคือเป็นบาปใหญ่ แล้วก็จะมีการลงโทษ ตั้งแต่ในหลุมฝังศพหลังจากที่เรานั้นตายไปแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งในซูเราะตุลฮุจญุรอตในอายะที่12ว่าวะลายักตับบะดุกุมบะดอ สู่พวกเจ้าทั้งหลาย จงอย่าได้ พูดกัน ท่านนบีนั้นได้สอบถามซอฮาบะห์บอกว่าอัตรุดดูมาลกอยบ พวกท่านรู้หรือไม่ว่าการนินทาว่าร้ายเนี่ยคืออะไร กอลูอัลลอฮุวะรอซูลุอาลัม ซอฮาบะห์ได้กล่าวบอกว่า มีแค่อัลลอฮ์และท่านรอซูลเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด ก็ล่ะที่กรกะอาคอกะ บิมายักรอฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อธิบายว่าการนินทาว่าแล้วเนี่ยก็คือการที่เรานั้น พูดเกี่ยวกับท่านผู้อื่นเนี่ย ในสิ่งที่เขาไม่ชอบในเรื่องที่เขาไม่รู้ในเรื่องที่เขาไม่ชอบ กีล่ะอัฟรอไอตะอินกานะฟีอาคีมาอากูล ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็สอบถามกับท่านรอซูลว่า แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่พวกฉันพูดเนี่ย ถึงพี่น้องของพวกฉันเนี่ยเป็นเรื่องความเป็นสิ่งที่เป็นความจริงล่ะ ยังจะถือว่าสิ่งที่นี้เป็นการนินทาอยู่หรือไม่ ก็ล่ะฟะอินกานะฟีมาอากูล ฟะกอดตะบะฮูท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้โต้ตอบกับบอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเกี่ยวกับพี่น้องของท่านเนี่ยเป็นความจริงเนี่ย ท่านนั้นน่ะได้ทำการนินทาเข้าไปแล้วถึงแม้ว่าจะเรื่องจริงก็ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงก็แล้วแต่ว่าเราพูดในสิ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ย ในอิสลามเนี่ยถือว่าเป็นการนินทาถือเป็นการพูดลับหลัง วะอิลลัมยะกุนฟีฮิฟะกอดบะฮัตตะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยไม่ใช่ความจริงเนี่ยอันนี้เราโดนส่งเด้งเลย เรื่องของคนนินทาแล้วก็บะฮัตตะอันบะฮัตตัวนี้หมายว่าการกุเรื่องขึ้นมาก็การกุเรื่อง ใส่ร้ายผู้อื่นเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าหะดีษนี้ นั้นได้หุกกลมรวมทั้งหมดทุกอย่างเลยในเรื่องของการนินทา การว่าร้ายผู้อื่น หรือแม้การหรือแม้แต่การลดเกียรติของผู้อื่นเนี่ยเป็นหุกกลมเดียวกันว่าเป็นบาปใหญ่ และรวมกันอยู่กันหมดเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เคยยกตัวอย่าง ของการลงโทษของผู้ที่มีคุณลักษณะแบบนี้เอาไว้ ท่านรอซูลเนี่ย ทรงเล่าให้ ฟังว่า ตอนที่ท่านนั้นได้ถูกยกขึ้นบนฟ้าเนี่ยในคืนอิสราเอลมิอรอจเนี่ย ท่านรอซูลบอกว่าลัมมาอุริจบีมัรรตุบิกามิลละฮุมอัตฟามินนุฮาส ในคืนอิสรอมิรอจเนี่ยเมื่อท่านนั้นได้ยกขึ้นไปสู่ชั้นฟ้าเนี่ย ท่านได้เห็นกลุ่มชนหนึ่งเนี่ย ที่มือของเขาไปนิ้วมือเขาเนี่ยเป็นทองแดง ยักมาชูนะวุยูฮะกุมวะสุดูรอฮุม แล้วเขาก็เอาเล็บของเขาเนี่ย ขูดหน้าของเขาขูดใบหน้าของเขาแล้วก็ขูดหน้าอกของเขา ปะกุนตูมันฮาอุลายาจิบรีนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถามจิบรีนบอกว่า จิบรีน กลุ่มชนเหล่านี้คือใครกันเขาเป็นใครกัน ก็ละฮาอุลาอัลลซียะกุลูนัลลุฮูมุนนาส วะยะกุลูฟีอารอดิฮิมจิบรีนก็ตอบท่านรอซูลบอกว่า กลุ่มชนพวกนี้คือผู้ที่เขาอยู่ในดุนยาเนี่ยเขาได้กินเนื้อของพวกพี่น้องของเขาที่ตายไปแล้ววะยะอูนะอารอดิฮิม แล้วก็ลดเกียรติศักดิ์ศรีของพี่น้องของเขา อิสลามนั้นได้เปรียบเทียบการพูด นินทาลับหลังเนี่ยเหมือนกับการกินเหมือนกับการพวกเขาเนี่ยได้กินเนื้อเลือดเนื้อของเขาแล้วเขาก็ไปละเมิดสิทธิของท่านอื่น เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนินทาลับหลังหรือการที่เรานั้นพูดให้ร้ายผู้อื่นหรือการที่เรานั้นไปละเมิดสิทธิท่านอื่นเนี่ย ในส่วนนี้อิสลามนั้นฮุกกลมอยู่ในเรื่องเดียวกัน มันเกี่ยวโยงกันหมดเลย ในอิสลามเรานั้นได้สั่งใช้ห้ามไม่ให้เรานั้นทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาอิสลามห้ามเนี่ยจะไม่ได้บอกว่าห้ามเลยแต่ให้เรานั่งออกห่าง แล้วก็มีตัวอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาทำในสิ่งที่อิสลามนั้นห้าม นอกเหนือจากนั้นอิสลามยังสอนให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรานั้นอยู่ในวงสนทนาที่เป็นวงสนทนาที่มีการนินทาซึ่งกันและกัน มีหะดีษบทหนึ่งรายงานโดยอบูดัรดาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า มันรอดอันอิรดินอะกีฮิรอดดัลลอฮุอันวะจาฮูนารุจยามัลกิยามะ ผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ได้ทำการปกป้องศักดิ์ศรี ของพี่น้องของเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะปกป้องใบหน้าของเขาจากไฟนรกในวันกิยามะฮ์ ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลายครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรานั้นควรจะต้อง ดูแลตัวเอง แล้วก็สำรวจตัวเองนะครับ ว่าบุคลิกนี้ เรายังทำกันอยู่หรือเปล่า เพราะการนินทาในปัจจุบันนี้ ได้แพร่หลาย อิสลามนั้นได้บ่งบอกไว้อย่างชัดเจนว่าการนินทานั้นเป็นบาปใหญ่ และจะรับผลและจะรับโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์แน่นอน และเมื่อเรานั้นอยู่ในวงสนทนาเราก็ต้องหันออกหันเหออกและไม่เข้าใกล้ อยู่กับวงสนทนาที่มีการนินทาเกิดขึ้น และอิสลามก็ยังได้บอกกับการรับยังได้สอนให้เรารับมือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นของเรา ทุกๆอย่างนี้ เป็น ทุกๆอย่างนี้เป็นบท1 2 3ที่เราให้ทำให้เราได้ดำเนินชีวิตในโลกดุนยานั้นได้ปลอดภัย เป็นบทแบบอย่างที่ทำให้เรานั้นยึดติดเพื่อที่เรานั้นรักษาความดีของเราไว้จนกว่าจะถึงหน้าวันกิยามะฮ์ ท่านพี่น้องครับ เราจะยอมที่จะแลก กับเรื่องแค่เป็นจุดจุดดำนิดเดียวที่ทำให้การงานของเราที่สะสมมาในโลกร่างนี้ เพื่อที่รับผลบุญจากอัลเลาะห์ตะอาลาในวันกิยามะฮ์ให้หายไปเพราะ จุดจุดเดียวนั้นน่ะเหรอ เพราะการนินทาบนโลกนั้นนี้อาจจะเป็นจุดดำจุดเดียวแต่ว่าในวันกิยามะฮ์นั่นคือหลุมดำที่ใหญ่นะสูบคน เข้าไปลงในหลุมดำเพื่อที่จะไม่รับผลตอบแทนจากอัลเลาะห์ตะอาลา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องตรวจสอบตัวของเราเองครับให้อยู่ความยำเกรงของอัลเลาะห์ตะอาลาและออกห่างจากบุคลิก หรือสิ่งที่ เป็นที่อิสลามนั้นต้องห้าม อินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้รับผลบุญอย่างที่เราคาดหวังไว้ อะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีอะซีมุลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน